กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามาตามนัดนะฮะเซียนขาชัยภูมินะครับผมหลังจากที่หลังคืนวันพระนะครับผมเซียนขาได้เอาตัวเลขไปเสี่ยงแล้วนะครับผมจะมีตัวไหนเพิ่มฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ้างนะครับหรือว่าจะยังตัวเดิม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับเซียนขากันครับผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับเซียนขาครับ
ครับ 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 สวัสดีครับโอปอสวัสดีครับเปิดทรัพย์และ FC ทุกคนครับ
ครับผม เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้เข้าไปในตัวเมือง
เนาะ ครับ
ก็เลยขับรถใกล้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ถึงละถึงละโอเคแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ครับผม
อ๋อ ไปดึงลอตเตอรี่บ่ค่ะ
หลายอย่างครับไปซื้อของน้ำที่ไปเฮ็ดบุญกับไปถวายสังฆทานเป็นอะไรก็ซื้อลอตเตอรี่มาน้ำครับ
ค่ะ
อืม เป็นไงครับหลังวันพระครับเซียนขา
ชีวิตผมไม่มีอะไรหรอกโอปอ
ครับผม
โอปอ
ครับผม
ชีวิตผมไม่มีอะไรมีแต่ไปทำบุญมีแต่ไปทำบุญวันนี้ก็จะไปส่งน้ำอยู่ในตัวเมืองไปทำสังฆทานด้วยพรุ่งนี้ก็จะไปกาฬสินธุ์ด้วยไปไหว้ครูบาอาจารย์ที่ไปทำโรงทานนั่นแหละ
โอ้สาธุครับ โอ้ โอ
อ้
ครับผมสาธุด้วยครับผม
ืม เป็นงานไหว้ครูบ่ค่ะ
บอครับผมเออผมไปสงน้ำรถสุปีนะครับอยู่วัดบ้านเมืองนี่แหละผมไปหารถสุ
อืม
ค่ะ
ปีครับหลังสงกรานต์ครับ แล้วก็สิไปไหว้พระยืนอยู่สารคามน้ำครับขอพรครับ
โอ้ ครับผม
สำหรับตัวเลขผมเสี่ยงแล้วนะโอปอฝากบอก
ครับ
FC ด้วย
อา
ผมเสี่ยงแล้วฟังความฝันนะที่ว่าท่านมาเขียนให้หกตัวแล้วก็อีกสองตัวล่างนะผมผมผมเสี่ยงแล้ว
ครับ
ผมฝันว่าอย่างนี้นะ ผมฝันว่าผมได้ส่งน้ำคนแก่เก้าคน
อืม
นั่งเรียงแถวให้ผมส่งน้ำเก้าคนแต่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย หน้าตาคล้ายกันหมดทุกคนเลย พอพอส่งน้ำท่านก็บอกว่า เอาเลยนะลูก ที่ท่านเขียนให้เอาเลยนะแกบอกงี้นะ
ครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นเดินเดินเข้าไปที่ศาลผมหมดเลย ผมยังงงเอ๊ะคนมาบอกแต่เป็นผู้ชาย แต่คนที่ให้ผมส่งน้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงหมด ทั้งเก้าคนเลย
อืม คนแก่
อืม
แล้วนั่งนั่งนั่งให้ผม
นะครับ
นั่งให้ผมส่งน้ำอยู่บ้านเลขที่ผมนี่แหละสิบเก้าเนี่ยนั่งเรียงเลยนั่งนั่งเรียงเลยเก้าคน
อืม
ผู้หญิงเก้าคนนะ
ผู้หญิง 9 คน
หน้าตาคล้ายกันหมดทุกคนเลย เหมือนเหมือนเหมือนแฝดเลยนะผมผมก็ยังว่า ผมฝันอะไรเป็นแบบนี้เนาะเก้าคน
อา
แล้วท่าน แล้วท่านให้พรผมนะว่า เอาเลยนะลูกที่ท่านมาเขียนให้แต่ แต่คนที่เขียนเป็นผู้ชายเด้แต่คนที่บอกเป็นผู้หญิง
ครับ
นั่งอยู่นี่แหละบ้านเลขที่สิบเก้านี่แหละนี่คือความฝันของของผมที่เสียงเลขชุดนี้
เซียนขาตีเป็นตัวใดค่ะ
และผม ผมตีนะครับขันตีนี่ ผมตีกับตีจังไงล่ะครับ ผู้หญิงกับเก้ามันก็มีเก้าของผมอยู่ด้วยครับ ผมก็เป็นหา
อืม
น้ำก็เป็นหนึ่งก็สิบ่เป็นหาหนึ่งเก้าหรือบ้านผมนี่เด้อครับ
อืม
ห้าหนึ่งเก้า
แต่ว่า คันเป็นผู้หญิงเขาก็สิตีเป็นซีนะแต่ว่าผมบ่อยากตีเป็นตัวเลขนะครับ ผมสิเอาตัวที่เพิ่นเขียนให้แล้วสำหรับ FC จะตีเอาก็ตีครับ มันตีง่ายๆมันดอก
ค่ะ
แต่ว่าผมบ่ตีให้แต่ว่าคันสิบเก้าของสี่มันก็มีบ้านเลขที่ผมอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ผมจิฟันธงไปที่เลขชุดที่เพิ่นเขียนให้เด้ครับศูนย์แปดสามสองเก้าห้านี่ครับให้แบ่งเคืองแล้วก็แยกออกมาเป็นสองคู่ครับ แล้วเขาก็เล่นเลยครับบัดนี้เขาก็ซื้อแบบใดก็ได้ครับบัดนี้
อืม
ผมผมยังผมยังชอบอยู่ที่ท่านเขียนให้หกตัวนะโอปอ
ครับ
อันนี้มันเป็นความชอบชอบส่วนตัวผมนะ แต่ FC จะพิจารณายังไงก็พิจารณาได้ แต่ผมบอกเลยว่า เลขหกตัวเนี้ย ผมจะแยกเป็นสองคู่ แล้วผมจะมาตัดเล่น
แยกเป็นสองคู่เหรอครับเซียนขา
แต่ ครับ แยกแยกก็เราก็แยกเป็นศูนย์แปดสามเนี่ยเราก็สลับไปสลับมาเล่น
โอ
สองเก้าห้าเราก็สลับไปสลับมาเล่นอย่างนี้นะประมาณนี้นะ
้ ครับผม
มันจะได้ไม่งงเนาะ
โอ้ ครับ
แล้วก็หกสามเนี่ยหกสามเนี่ยโอปอมันมันสามารถกลับกลับเป็นเก้าได้นะมันสามารถ
เป็นเก้าสาม
เพราะว่าหกกับเก้านี่ถ้าใช่มันมันสามารถกลับมามันก็เป็นเลขเก้าได้ แล้วก็ซื้อสามเก้าเก้าสามก็ได้ อันนี้ เป็นเป็นความชอบนะ
อืม
ถ้าคนเล่นเขาจะเข้าใจอยู่หรอกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แต่เมื่อวานนี้มี FC เขาส่งส่งอะไรบายศรีมาจากกรุงเทพอะที่เขาถูกอะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ เขาถูกนำ
ผมไปจุดธูปได้ ครับ เขาส่งมาให้ผมถวายปู่แล้วเขาเอาธูปที่ว่าจุดมาดอกหนึ่งผมจุดได้ให้จุดให้เขานะเก้า
ครับ
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งผมบอกโอ้ยถ้ามาจุดงวดก่อนสงสัยรวยเละเลยผมบอก
971 บ่ค่ะ
จุดเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ครับได้เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ธูปแตกด้วยนะธูปผ่าครึ่งเลยนะ
โอ้ทูผ่าครึ่งเลย
ค่ะอืม
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งให้ให้ดูหรอกไอ้ธูปตัวเนี้ย
โอ
ผ้ม
ครับผม
ผมไอเอาของ เอาของ FC ที่เขาฝากมาจากกรุงเทพนะ
อืม
ครับ
มาถวาย มาถวายแล้วก็เขาบอกขอพรแล้วจุดธูปให้เขาด้วย
ค่ะ
แล้วจุดธูปของเขาอะได้เก้าเจ็ดหนึ่งผมก็เลย
อืม
971
บอก FC ว่า ครับ ถ้าเอามาก่อนวันที่สิบห้างวดที่แล้วเนี่ยสงสัยท่านรวยเลยผมบอก แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้
มันก็ยังตรงกับบ้านเลขที่ผมอยู่เจ็ดหนึ่งเก้าก็ก็ยังตรงอยู่
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับผม
ตรงอยู่ค่ะ
ถ้าสลับตัวเลขนะมันก็ยังเป็นหนึ่งเก้าอยู่ครับ
อืม ยังมีหนึ่งเก้าอยู่นะครับ
แต่ความจริงเนี่ย ผม ใช่ใช่แต่ความจริงของผมนะ ผมบอกว่าผมทำบุญใหญ่ทำผ้าป่าแล้วนี่ มันก็เป็นบุญใหญ่ของผมนะ
ค่ะ
ครับผม
ยอดผ้าป่าผมเนี่ยคือหกหมื่นแปดร้อยบาทนะ
หก
ยอดผ้าป่า
มันก็ยังมีแปดศูนย์ไอ้ที่ท่านให้ด้วยนะ
อ
อืม
ยอดผ้าป่าผมเนี่ย
ืม ครับผม
ไม่ไม่ต้องไปเขียนนะมันมันจะหลายตัวเอาเอาที่ปู่เขาให้เลยนะโอปอ
ครับ
ค่ะเป็น
ครับ
คือคือผมฟันธง
แนวทางนะคะจากเซียนขา
ผม ครับ ผมฟันธงตัวนั้นเลยครับ
ตัวไหนคะ?
ผมคิดว่า ผมคิดว่านี่เลขผมนี่บ่มีเปลี่ยนหรอกครับ จนฮอดวันออก
ค่ะ
ผมจะไม่ให้ตัวอื่นแล้ว
ตัวใด
ผมจะเอา ผมจะเอาชุดนี้แหละครับให้เพิ่นฟังเด้อโอปอเขียนเขียนแบ่งแบ่งแยกเด้อโอปอเด้อ
อืม
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดสามนี่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ศูนย์แปดสามครับผม
แยกไปเลย เออ มันจะต่อกันแต่ผมจะแยกให้ศูนย์แปดสามแล้วก็สองเก้าห้า
ศู สองเก้าห้าครับผม
แต่หกสามเนี่ย ผมไม่บอกนะว่าเป็นล่างหรือบน มันมีอีกตัวนึงที่ท่านเขียนไว้คือข้างล่างคือหกสามแต่ผมไม่บอกว่าเป็นข้างล่างหรือข้างบนนะ
โอ้ ครับผมครับ
เพราะว่างวดที่แล้ว ผมให้ศูนย์หกล่างมันยังไปออกบนได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ นั่นแหละผมเลยไม่อยากบอกว่าเป็นล่างหรือเป็นบน
ค่ะ
เลขมีแค่สามตัวทั้งหมดนี่ มันไม่เยอะ แล้วแต่ FC จะพิจารณาเอา
ครับผม
ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันต้องออกเป๊ะนะ แต่นี่
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
ผมให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ ถ้าเรามีบุญเราก็คงได้เนอะผมจะบอกให้
ค่ะ
ครับผม
สำสำหรับเลขผมเนี่ย ผมบอกว่าเข้าแน่นอนครูปอ
ครับ
ผมมีความมั่นใจอีกแล้ว ผมบอกว่า ไม่เข้าตัวหนึ่งก็ต้องเข้าตัวหนึ่งในชุดนี้แหละ
อืม ไม่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ไม่ ใช่ ผมว่ามันต้องมาให้เห็นแน่นอนเหมือนผมพูดทุกครั้งนั่นแหละ ผมจะเป็นคนพูดอย่างนี้แหละ
ใช่ครับผม ครับ
ผมจะไม่บอกว่า ผมการันตีเป๊ะๆแล้ว ผมบอกว่า ถ้าเรามีบุญเราต้องได้ วันนี้ผมก็ไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้วสิบใบแล้วสำหรับเลขสามชุดนี้
โอ้ โอ้สิบใบแล้วนะครับ
ครับสิบใบสิบใบพอเป็น title ก่อน title ก่อน
ไตเติ้ลนะครับผม
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะชอบจังตามหมอมากะพานเนาะค่ะ
ครับครับ title ครับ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 มีประมาณนี้แหละโอปอมีประมาณนี้ความความฝันอะไรความเสี่ยงก็โอเค
หนึ่งเก้า
บอก FC เลย
ครับ
มีประมาณนี้
คือไปเสี่ยงมาแล้วนะครับเนาะเมื่อคืนนะครับ
ครับ เสี่ยงแล้วก็เหมือนพูดนี่แหละที่ว่าส่งน้ำคนแก่นั่นแหละ
ครับผม ครับ
โอเค ก็มีประมาณนี้นะขอให้โชคดีเนาะโอปอเนาะ
ครับผม ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับเซียนขาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับผม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเซียนขาชัยภูมิเข้าตลอดเนาะค่ะ รอบแรกก็ให้มาเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะศูนย์แปดสามถ้าเพิ่นก็ตัดออกมาให้นะคะศูนย์แปดสามกับสองเก้าห้า FC กับพิจารณาเบิงมีข่าวมีรุด การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเด้อค่ะเด้อก็ให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่านค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนขานะครับ FC ครับผมหลังจากไปเสี่ยงมาเมื่อคืนนะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ